สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นมืดๆ มากินส้มแอปเปิลกันอีกค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็มี กินเกตนะคะแอปเปิลอ่อนค่ะ แล้วก็ แบล็คเบอร์รี่ค่ะ นี่ค่ะ แจ่วของเฮา ใส่ปลาร้าสับนำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ส้มหมากแอปเปิลอ่อนก็บ่อ่อนปานใดล่ะค่ะ บางต้นก็เริ่ม จะเหิมแล้ว <laughs> พริกเฮาก็ ใส่ปลาร้าสับ ต้องผสมกับ น้ำปลา ค่ะ แซ่บๆค่ะ บ่ได้พาไปกินอยู่ต้นบักแอปเปิลอีกเนาะค่ะ มันร้อนเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ก็เลยบ่ได้พาไป นั่งเบิ่งบรรยากาศข้างนอกพร้อมค่ะ เอาพริกขึ้นจมูก เริ่มสิบ่แปลกเปรี้ยวแล้วนะคะ เริ่มยังมีรสหวานนิดๆแล้ว นี่ก็ หมากแบล็คเบอร์รี่ธรรมชาติค่ะ อันนี้บ่แม่นจากฟาร์มเด้จากธรรมชาติ ข้างหนทางข้างสวน อันนี้มากินเกตคือกัน เก็บนำข้างหนทางข้างสวนนะคะ นี่ค่ะพ่อพี่น้องหมากแตง หมากราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่สตรอเบอรี่ นะคะ แล้วก็กินเกตค่ะ กินผลไม้เยอะๆนะคะ ตัวจะได้หอมๆค่ะ หวานแฮง หวานแฮงคักค่ะ สตรอเบอรี่ บ้านนี้ก็ <coughs> บ่มีผู้ใดชอบผลไม้คือยายค่ะ มีแต่ยายผู้เดียว ชอบผลไม้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอเนาะค่ะ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ